ก่อนก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและวันนี้อยู่กับเฮียแจ็ค อย่างเช่นเคยนะจ๊ะเราอยู่กับเกม Guardians Ice and Fire เอ้ยเป็นไงอ่านภาษาอังกฤษเก่งวะ <laughs> ก่อนอื่นก่อนใดเลยก่อนจะเริ่มเกมนะเหมือนเดิมฝากเหมือนเดิมเลยลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์กดสมัครกันด้วยนะจ๊ะ นี่เรากำลังจะ หาเกมแปลกๆมาเล่นบ้างแหละเกมที่คนไม่ค่อยจะมาเล่นกันนะอ่ะไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า วันนี้เราทุนมา ห้าพัน เบ็ดร้อยเหมือนเดิมเลยเหมือนลัคกี้เนโกะเมื่อวานเลย กดลองลองก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อน เฮ้ยมาว่ะห้าสิบห้าอุ้ยมันมันไม่หายอุ้ย สามตัวเหรอ <coughs> เข้าเลยด้วย อีกแล้ว มันกดเข้าอย่างนี้อีกแล้ว มันก็รวยตายดิวะ ไปสิบครั้ง ไปดูกันก่อนเลยค่อยว่ากันเอาจริงๆเกมเนี่ย เป็นเกมที่ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ ไม่รู้เลยอะแบบไม่รู้จริงๆอะ อ่ะยี่สิบห้า แล้วไงต่อ โอ้ วาย คืออะไร อ๋อคูณห้า กับคูณสิบสองตัวหมายถึงยังไงวะ หมายถึงคูณเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ รางวัลก้อนโตมาก่อนเราค่อยว่ากัน สามพันห้าไปแล้ว <coughs> สี่พันละ เฮ้ยมันไม่ธรรมดาหรอกจริง เอาห้าพันสองร้อยห้าสิบบาท เกมนี้มันแตกยังไงวะรู้แค่ว่าข้างบนเป็นไฟข้างล่างเป็นน้ำแข็ง มาโอ้โหดู Y Y คูณสองทำไม Y คูณสองอ่ะ แล้วทำไมเมื่อกี้คูณตั้งห้า น่ะ ไม่เห็นปะคูณห้าอีกอะ คือยังไงวะ ไม่งงเหรอมันคูณสิบอยู่ดีมันคูณสิบคูณสิบ บ้าไปแล้วสามพัน เอาสปินครั้งสุดท้ายว่าไง เอานิ่งเลยไม่เป็นไรโอ้โหอยู่ดีๆก็เข้าขนาดนี้ เอาทุนมาห้าพันนี่บวกไปแปดพันแล้ว ธรรมดาที่ไหนอะลองลองกดอีกสักรอบ เราลองเซิร์ฟเซิร์ฟดู เอ้ย ไม่ใช่กดเซิร์ฟเซิร์ฟนะลองลองนะ นี่ คิดจะเข้าก็เข้าเอาวะมาเข้าก็เข้ามา ก็มันก็ไม่ธรรมดาหรอก ไป สูงสุดคูณสิบเหรออะไร เอาวายมาแต่ไม่แตกว่ะ อ่ะ Y มาคูณห้ากับคูณห้า บวกกันเป็นคูณสิบไปดิ <coughs> ถ้าแตกบนแตกล่างมันจะคูณห้าแล้วก็บวกกันเป็นคูณสิบอย่างเงี้ยหรอ หรือว่ายังไงวะข้างบนคูณห้าข้างล่างคูณสองเงี้ยหรอ แอบแอบงงอยู่นะ สี่พันห้า ไปก่อน ก็เล่นๆก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ไม่เป็นไร มีหน้าที่เล่นรับตังค์เดี๋ยวเกมแปลกอ่ะเอาเกมแปลกมาเล่นกันอย่างนี้แหละ ธรรมดา อ่ะเห็นไหมอันนี้ไม่มีคูณ ข้างบนแตกปะ นี่ คูณห้าอีกแล้ว คูณห้าคูณห้าคูณสิบ อ๋อถ้ามีวายล่างด้วยก็จะเป็นคูณสิบกับคูณสิบอย่างเงี้ยเหรอเออก็เท่ดี สามพันไปก่อนไป เดี๋ยวค่อยว่ากันที่เหลือ นอนเนาะเลยสิริรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทอ่ะ โอ้กำไรหนอกๆเลยว่ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญเลยลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ กดสมัครกันด้วยนะจ๊ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย